ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะ เพิ่งกลับมาถึงห้องค่ะท่านผู้ชมคะ ดีใจกับผู้ที่มีโชคนะคะ ดีใจกับผู้ที่หมานลาวพัฒนานะคะตัวเลขแนวทางออกงามค่ะท่านผู้ชมคะเก้าสองสามเจ็ดสี่หนึ่งนะคะ มื้อนี้หลายคนที่ตามเจ๊นางหมานไปตามๆกันเพราะว่าเลขเข้าสี่ตัวโตด สี่ตัวโตดเนาะค่ะเนาะ เอ่อเลขชุดสามตัวผู้ใดหมุนซื้อก็คือได้ถือสามตัวเลยนะคะ ผู้ใดถือสามผู้ใดหมุนซื้อก็คือถือสามตัวเลย เสียดายบ่มีเวลาส่งลงใน YouTube ค่ะท่านผู้ชมค่ะเสียดาย เอ่อ ลงในกลุ่มไลน์กับลงแบบเร่งด่วนคือกันแต่ว่าก็ทัน เพราะว่าแอดส่งลงประมาณจักนาฬิกาเดี๋ยวมึงเวลาก่อน โอ้ดีใจกับหลายคนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางกับเขาพร้อมหนึ่งสี่ เจ๊นางส่งลง เวลา เอ่อสิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ ส่งลงท่านแต่ว่าสถานที่บ่บ่เหมาะที่จะ เอ่ออัดคลิปบ่เหมาะที่จะไลฟ์สดเพราะว่าแอดอยู่ในงานกาชาดเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมขาบ่เป็นหยัง ท่านที่อยู่ในกลุ่มไลน์ก็คือมีโชคไปเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามเมื่อมึงว่าสำนักใดเข้า สำนักใดหลุดเนาะค่ะเนาะ สำนักใดที่สิเอ่อส่งเลขมาแล้ว มื้อมื้ออื่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดจังสิลงตอนนี้ ตอนนี้มาสรุปว่าสำนักใดเข้า มื้ออื่นแอดจะลงต่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันดึกแล้ว ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามเข้าที่สาม เข้าสามนะคะ เอ่อจับคู่บ่เข้าแต่ว่าเข้าตัวรูดตัววิ่ง ของหนุ่มร้อยเอ็ดเข้า ล่างทั้งสปป.ลาวนะคะเข้าล่างทั้งสปป.ลาว เอาไปต่อ ของเจนางนะคะเข้าตัวรูดตัววิ่ง เจนางเข้าตัวรูดตัววิ่งตัวกันหนึ่งสี่ เม็ดเดียวกับเข้า เข้าตัวรูดตัววิ่งคือสี่เนาะค่ะเนาะ ของลุงหมานเข้าเจ็ด รูดเจ็ดกับแปดมาเจ็ด ตัวจับคู่เข้า ตัวจับคู่เข้านะคะเจ็ดสามสามเจ็ด ตัวจับคู่เข้าเจ็ดสามสามเจ็ด ของพ่อพุ่ม พ่อพุ่มกับเข้าตัวนี้ เอาพ่อพุ่มกับเข้าท่านผู้ชมค่ะ เจ็ดสามสามเจ็ด ชุดเต็ม ชุดเต็มกับเขาทั้งหกตัวเลยนะคะ ชุดเต็มกับเขาทั้งหกตัวเลย ชุดตัดกับเขาชุดเต็มกับเขา สายด่วนกับเขา เลขตัวเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์เห็นบ่สามเม็ดเดียว เอ่อสายด่วนหนึ่งเจ็ดสี่สามปรากฏว่าเลขที่ออก สามเจ็ดสี่หนึ่ง เลขชุดสามตัว เจ็ดสี่สามเพิ่นออกเจ็ดสี่หนึ่งเนาะครับแต่หมุนอยู่นี่นี่แม่นเบิดทั้งสี่ตัว เพราะฉะนั้นไผตาม เจนาง ไผเขามาอยู่ในเอ่อกลุ่ม ไลน์มีโชคกันเบิดทุกคนค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทาง เข้าทั้งสี่ตัวเนาะค่ะเนาะ เข้าทั้งสี่ตัวก็ขอแสดงความดีใจนำ ผู้มีโชคนะคะขอแสดงความดีใจนำผู้มีโชค งวดสิมาเอา สี่ตัวตรงเลยเฮาท่านผู้ชมค่ะ งวดสิมาแอดสิพาเอาสี่ตัวตรงเลย มื้อนี้ออกสี่ตัวโต๊ดงวดสิมาสี่ตัวตรงเลยนะคะ ดีใจนำผู้มีโชคเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเลขเข้า เข้าทุกสำนักแต่ว่าเข้าตัวเจาะมีของลุงหมานเข้าตัวเจาะเจนางเข้าตัวเจาะ ของพ่อพุ่มเข้าตัวเจาะ อาจารย์สารคามเข้าตัวรูดตัววิ่ง หนุ่มร้อยเอ็ดเข้าตัวรูดตัววิ่งนะคะ แตกสนั่นค่ะท่านผู้ชมค่ะแตกสนั่น เอาไปต่อ อันนี้ชุด เอ่อเต็มของพ่อพุ่ม ชุดเต็มกับเข่านี่ท่านผู้ชมมึงดูนี่ เก้าสอง สามเจ็ดตรงๆเลย สี่หนึ่งก็ตรงๆเลย เข่าเบิดทั้งหกตัว เข่าเบิดทั้งหกตัวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวระว่างกับเข่าทั้งเจ็ดทั้งหนึ่ง เอาเสียวปันใด ตัวเลขแนวทางกับคักกว่านั้นตัว เอ่อตอนนี้ตัวเลขแนวทางของลุงหมานส่งมาแล้ว แต่ว่าแอดขอลงคลิปมืออื่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกดติดตามไว้เด้อ กดติดตามไว้ กดแชร์ออกไปแน่ให้แอดได้เป็นช่องใหญ่ๆนำหมู่เพิ่นแน่ สนับสนุนกันเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทาง เอ่อ ติดตามแล้วก็กด ไลค์กดแชร์ออกไปกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อว่าจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่อง ที่สำคัญคือกดแชร์ออกไปเนาะค่ะเนาะให้พ่อแม่พี่น้องทางอื่น ที่เพิ่นบ่ทันรู้จักช่องเจนางนำโชค ได้มารู้จักช่องเจนางนำโชคนำกัน ได้มามีโชคนำกันนะคะ เอ่อช่องต่อเจนางก็สิได้มีผู้ติดตามหลายขึ้นเนาะค่ะเนาะมียอดวิวหลายๆนำหมู่เพิ่นแน่เนาะค่ะเนาะ เอ่อท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทาง ถามว่างวดต่อไปนี่มีสายด่วนคือเก่าบ่สายด่วนคือเก่า ถ้า แอดกลับจากกรุงเทพแล้วจะมีสายด่วนธรรมดาคือตอนบ่าย สายด่วนพิเศษก็จะมีคือเก่าสายด่วนพิเศษก็จะมีประมาณหกโมงหรือทุ่มกว่าประมาณนี้นะคะแล้วก็แอดก็จะลงในกลุ่มไลน์เพราะฉะนั้นช่วงนี้แอดยังอยู่กรุงเทพอยู่แอดจะได้กลับประมาณวันที่ยี่สิบสองเพราะฉะนั้นงวดมื้อวันศุกร์นี้ท่านผู้ชมก็ต้องเข้ากลุ่มไลน์ไว้เพราะว่าถ้าบ่เข้ากลุ่มไลน์ไว้สิเสียใจเพราะว่าหลายคนที่ถามมาในเอ่อคอมเมนต์แอดก็ตอบไปบางคนว่าเจ๊นางเลขมาตัวเดียวนะตัวใดแอดก็บอกเลยว่าสามเม็ดเดียวสามเม็ดเดียวแต่ว่าเวลาแอดเอ่อเลขจับคู่แอดจะลงในกลุ่มไลน์เป็นสายด่วนพิเศษให้เนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเข้าใจตามนี้นะคะขอให้เข้าใจตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอ้าวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางว่าสำนักใดเขาแน่สายด่วนเขาบอประมาณนี้นะคะเจ๊นางเขาเจ๊นางเขาติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะคะเอาท่านผู้ชมมึงไปตามนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ